สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์นะครับจากบริษัท โค้ดโมบาย ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับการใช้งานตัว Android Studio นะครับแล้วโครงสร้างโปรเจกต์ของ Android นะครับ Android Project ว่าในรูปแบบที่เราใช้ตัว Android Studio เนี่ยโครงสร้างโปรเจกต์จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การ new project ขึ้นมาเริ่มต้นเนี่ยจะ new ขึ้นมาได้ไงนะครับองค์ประกอบของไฟล์แต่ละไฟล์นะครับจะเป็นยังไงบ้าง เอาล่ะผมมีโปรเจกต์ต้นแบบนะครับที่เป็นตัวแอปตัวนี้นะครับ ผมจะทำการ new มาอีกโปรเจกต์นึงนะครับ วิธีการ new ก็ไปที่บริเวณไฟล์ด้านบนนะครับ กด new project ครับ ในเคสนี้เราจะทำการตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับว่า my first แล้วกันนะครับ my first app แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับตัว company domain นะครับหลักการตั้งชื่อจะต่างจากผู้ Android นิดหนึ่งที่ Android จะเป็น com นะครับ dot แล้วก็ตามด้วยชื่อบริษัทเช่น Code Mobile แต่คุณจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ย package name เนี่ยมันจะ revert กันนะครับพูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยเราใส่เป็น revert domain name นะครับแต่ในเคสนี้เขาบอกให้คุณใส่เป็นลักษณะไม่ต้อง revert แล้วก็คือเหมือนกับใส่เว็บไซต์อะครับก็คือ codemobiles แทน com แล้วด้านล่างมันจะทำการ convert เป็นแพ็กเกจที่เราคุ้นเคยกันในพวก Java Package ก็คือ com แล้วก็ตามด้วยชื่อบริษัท แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ ชื่อโปรเจกต์ในเคสนี้มันจะเอาชื่อนี้มาทำการเขาเรียกว่า lower case ให้อัตโนมัติเลย เอาล่ะ ถัดมานะครับ ในเคสนี้เรากด next ครับ ในเคสนี้มันจะทำการเลือกนะครับตัว minimum เอส ดี เค ให้เราทำการเลือก minimum เอส ดี เค เป็นเวอร์ชันนะครับ ผม recommend ว่าเป็นเวอร์ชันสิบห้า นะครับ กด next ครับโปรเจกต์เริ่มต้นนะครับ ผมจะแนะนำเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่า blank activity นะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์แบบ plain ๆนะครับ มีการสร้างหน้าจอแบบโล่งๆขึ้นมาให้หนึ่งหน้าจอนะครับ ก็คือแบบไม่มีโครงสร้างอะไร ส่วนเทมเพลตแบบอื่นๆนะครับ จะมีอาจจะมีกล่าวในวิดีโอตอนตอนถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณี blank activity with fragment นะครับ ในเคสนี้หรือพวกที่เป็นพวก Google Play Service ต่างๆนะครับเอาละกด next ก่อนแล้วกัน จากนั้นมันจะมันจะให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ activity activity ก็คือชื่อหน้าจอของเราเนี่ยนะครับ หน้าจอใน Android เราจะเรียก activity ชื่อที่เรากำลังจะใส่ตรงนี้คือชื่อ class ที่เอาไว้ควบคุมการทำงานของหน้าจอในหน้าจอ โดยปกติหน้าจอแรกเราใช้คำว่า main นะครับ ถัดมาคือชื่อไฟล์ของตัวไฟล์ layout นะครับ ในเคสนี้ก็ใส่เป็น activity underscore main ซะ title นะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของเมนูนะครับ ก็เป็นไฟล์เมนู resource พวกนี้ปล่อยเป็นค่า default ครับ กด finish ได้เลยครับ กระบวนการตรงนี้จะใช้เวลานานนะครับสำหรับการลงครั้งแรกนะครับ เนื่องจากมันต้องทำการดาวน์โหลดตัว Gradle นะครับ Gradle ก็คือตัวเขาเรียกว่าเป็น build configuration ที่ใช้ในการ build Android project นะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ Android Studio ที่ผมสาธิตให้อยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดแปดจุดสิบสาม เป็น beta version นะครับ ไม่ใช่เป็น Official นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการดาวน์โหลดครั้งแรกจะใช้เวลานาน นานมากนะครับ บางทีอาจจะครึ่งชั่วโมง อาจจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของ network นะครับ เอาละมันทำการ new เสร็จแล้วนะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เราก็จะมาทำการทดสอบกันว่ามันสามารถ build ได้ไหม วิธีการ build นะครับ ถ้าเกิดคนครั้งแรกเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้ไปที่เมนูครับที่ชื่อ build ก็จะเห็นรายชื่อ option ต่างๆนะครับ การ build หลักๆเนี่ยก็จะ build ได้สองแบบ คือ build project นะครับว่า compile แล้วมี error ไหม build แล้วมี error ไหม การ build เพื่อให้ gen ออกมาเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับ หรือเป็น execute file ใน Android ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เราจะ build แบบธรรมดา ก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกว่าการ rebuild project นะครับ ในเคสนี้โปรดสังเกตด้านล่างครับ มันจะมีตัวเหมือนหมุนนะครับเขาเรียกว่า Gradle นะครับ ถ้าเกิดโปรเจกต์แล้วไม่มี error อะไรนะครับ ในเคสนี้มันก็จะไม่ขึ้น error ก็คือมันจะขึ้นเพียงแค่ว่า Gradle build finish นะครับ within กี่ millisecond ก็กี่ second ก็ว่าไป ดังนั้นเราต้องการจะรันหรือทำการทดสอบนะครับ เราก็กดปุ่ม run ตรงนี้นะครับ ปุ่ม run ตรงนี้นะครับ ผมทำการเปิดตัว Genymotion เอาไว้ ผมจะลองเทียบดูนะครับ ผมขออนุญาตกด back ออกมาก่อนนะครับ ได้ทำการ proof ว่าผมสามารถที่จะ run มันได้จริงนะครับ ผมกด run เอาละมันทำการโชว์นะครับตัว Active Device แล้วก็ Active Simulator นะครับในเคสนี้มันกำลังรันนะครับ ผมไปรอที่ตัว Genie นะครับ จะเห็นว่าแอปของผมรันขึ้นมาเรียบร้อยละ เอาละจะเห็นว่าขั้นตอนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ลงขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีปัญหาเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของ permission ไม่ว่าจะเรื่องของหาตัว Google Play Service ไม่เจอ หา เอ ซี เค ไม่เจอนะครับ New Project แล้วมันแฮงอันนั้นผมจะทำเป็นวิดีโออีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ อธิบายให้ฟังว่า เอ๊ะ มันเกิดสาเหตุนี้เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เอาละถัดมาก่อนนะครับ เรามาดูโครงสร้างโปรเจกต์กัน ปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างโปรเจกต์จะดูง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Android Studio เวอร์ชันเก่านะครับ แนะนำว่าให้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดแปดจุดสิบสาม ขึ้นไปนะครับ จะค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างที่ง่ายขึ้น ก็หลักๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคุณหลังจากที่ปล่อยวิดีโอตัวนี้ไปแล้วคุณอาจจะใช้ตัว Android Studio ที่ใหม่กว่าผมก็ได้นะครับ โครงสร้างโปรเจกต์ก็จะไม่เหมือนผม แต่ว่า หลักๆก็จะมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ก็คืออย่างแรกก่อนนะครับ ภายใต้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะแอปนะครับ จะมีไฟล์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า android manifest dot X M L ไฟล์ตัวนี้เอาไว้ทำการอธิบายโครงสร้างนะครับของแอปพลิเคชันของเรา ผมย้ำว่าของแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ใช่ของโปรเจกต์นะครับ อธิบายอะไรบ้างล่ะ อธิบายเช่นนะครับ แอปเรานะครับ มีการขอใช้ permission อะไรบ้างนะครับ มีชื่อแอปชื่ออะไร มีไอคอนหน้าตาอย่างไง มีหน้าจอกี่หน้าจอ แน่นอนครับ ตอนนี้พวกเราจะดูไม่รู้เรื่องว่ามันคือ ผมขออนุญาตเอาแบบให้เห็นภาพนะ มันคือหาอะไร ถูกต้องไหมครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ย ขอให้รู้ไว้ก่อนว่าไฟล์ตัวนี้เอาไว้กำหนดเรื่องเหล่านี้ ก็คือคุณสมบัติของตัวแอปของเรา ไม่ใช่โปรเจกต์นะครับ เอาละ ถัดมา มันจะมีตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Java โฟลเดอร์ชื่อว่า Java จะไว้เก็บ Source code นะครับ Source code ในเคสนี้ที่เราจะเห็นครั้งแรกเลยคือ Source code ของตัว main activity หรือตัวชื่อคลาสที่เราตั้งตอน new project ก็คือชื่อคลาสของหน้าจอหน้าจอแรกนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นคลาสที่ extend มาจาก activity method ที่เราจะเห็นก็คือ method ที่ชื่อว่า onCreate method ตัวนี้ถูกเรียกเป็นตัวแรกนะครับ คุณจำเป็นนะครับ ถูกเรียกเป็นตัวแรกนะ คุณจำเป็นจะต้องเขียนโค้ด ซึ่งโดยปกติแล้วมันจะเขียนโค้ดให้คุณอัตโนมัติ โค้ดตรงนี้คือโค้ดที่ใช้ในการโหลด layout นะครับ นี่คือตัว layout เอาล่ะ คุณจะเห็นตัวนี้นะครับ โปรดสังเกตนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า res ภายใต้โฟลเดอร์ res จะมี sub folder ชื่อว่า layout นี่คือไฟล์แล้ว จะสังเกตเห็นว่าชื่อไฟล์ layout กับชื่อตรงนี้นะครับ มันเหมือนกันเป๊ะๆเลย เอาล่ะ เราสามารถเปิดไฟล์ layout ขึ้นมาดูได้ นี่คือหน้าจอของไฟล์ layout โอเคไหมครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมจะยังไม่อธิบายเรื่อง layout วิธีการเขียนยังไงบ้างนัก เพราะว่าผมมีอธิบายในไว้ในวิดีโอชุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเขียนด้วย Eclipse แต่ว่ามันสามารถประยุกต์ใช้กับ Android Studio ได้นะครับ เอาละในเบื้องต้นก่อนนะครับผมพาคุณมาดูโครงสร้างนี้ นี่คือไฟล์ layout สามารถทำการสวิตช์เป็นแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ตรงนี้จะเป็น preview เอาล่ะสำหรับกรณีนะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องอรู้สึกจะจะไม่ผิดเป็นเครื่อง Mac นะครับ เวลาคุณจะจัด format source code คุณจะเห็นว่า source code มันดูเรื่อง format มันดูไม่สวย คุณสามารถกดปุ่ม control option นะครับ I ได้ L นะครับ เอ๊ะเท่าทีนะครับ อ๋อเท่าทีอ๋อเป็น option command แล้วก็ L นะครับ ผมพิมพ์ให้ดูนะครับสำหรับกรณีเครื่อง Mac นะครับ เป็น option นะครับ แล้วก็บวกนะครับ ผมเขียนว่าบวกแล้วกัน ปุ่ม command นะครับ แล้วก็บวกตัวตัว L นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มในการจัด format source code ให้ดูสวยงามนะครับ ก็มุดผมตัวอย่างเช่นผมทำมันเละๆอย่างนี้นะครับ ผมกด option command L ปุ๊บ มันจะทำการ re-indent ให้ใหม่ เอาละในเบื้องต้นก่อนผมจะลองทำการ เขียนโปรแกรมอะไรง่ายๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรา proof of concept ว่าเราสามารถที่จะทำการ control ตัวแอปเราได้นะครับในเบื้องต้น โดยการที่ผมจะทำให้ตัว text view ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พอรันขึ้นมาเนี่ยให้เปลี่ยนจากคำว่า hello world คุณจะเห็นเป็นข้อความตรงนี้เป็น hello world แน่นอนคุณเห็น preview อยู่ถูกไหมนะคุณสามารถซูม preview ได้นะครับนะครับ ผมต้องการให้ตัว hello world เนี่ยมาอยู่ตรงตรงด้านล่างแทนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่านะครับผมต้องการให้มันเป็นข้อความอื่นมากกว่าเอาล่ะวิธีการนะครับ นี่คือ layout ที่เป็น relative นะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า center นะครับ มันจะมีคำว่า center in parent นะครับ ใส่กับ true ซะ จะเห็นว่าตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ละ ผมทำการใส่ตัว text size นิดหนึ่งนะครับ text size หน่วยจะเป็นขนาดเขาเรียกว่าเป็น เอส พี นะครับ ใส่เป็นประมาณ สามสิบห้าแล้วกัน เอส พี นะครับ เอาละหลังจากนั้นนะครับ ผมต้องทำการใส่ ไอ ดี ไอ ดี ก็เหมือนชื่อนะครับของตัว ยู ไอ Control หรือ Widget ที่เราต้องการจะอ้างถึงมันเพื่อจะเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติมันนะครับ เอาล่ะ เราก็พิมพ์ ไอ ดี นะครับ Auto Completion Enter นะครับ Auto Completion นะครับ สมมติผมกำลังพิมพ์แบบนี้อยู่แล้วเผลอไปประมาณว่าลบมันหรืออะไรสักอย่างนะผมต้องการมันขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเด้งขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เราสามารถทำได้ในการกดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Space นะครับ Control ค้างแล้วก็ Space นะครับ แล้วก็ ไอ ดี เอาล่ะผมจะใส่ชื่อเป็นคำว่า text view แล้วกันนะครับอขออนุญาตเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวแปรขึ้นต้นในตัวเล็กก็ได้ไม่ไปชนกับไอตัวชื่อคลาสนะครับ เอาล่ะ ผมมี ไอ ดี เรียบร้อยละ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือทำการเขาเรียกว่า bind widget คำว่า bind widget คือการอ้างนะครับ ตัวแปรที่อยู่ใน source code นี่คือไฟล์ที่จะเก็บ source code นะครับ ถูกต้องไหมการที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ user interface เหล่านี้ได้ เราก็จำเป็นต้องมีตัวแปร เอาล่ะ ผมจะเขียนโค้ดง่ายๆก่อนนะครับ ในการใส่โค้ดที่ตรง on create ผมจะทำการสร้าง method มา สอง ตัวสักสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน sample ชื่อว่า bind นะครับ widget นะครับ แน่นอนครับ เราไม่มี method ตัวนี้ เราสร้างขึ้นมาเฉยๆเราพิมพ์นี้ก่อน แล้วกด alternate นะครับ หรือ option ค้างไว้ แล้วกด enter นะครับ ในในกรณีของเครื่อง Mac นะครับ ในเคสนี้มันจะทำการขึ้น hint มาให้คุณว่าต้องการจะ create method ไหม คุณกดตึ๊บ มันจะทำการสร้าง method ให้คุณอัตโนมัติเลย โดยที่คุณไม่ต้องนั่งพิมพ์เองนะครับ อีกครั้งหนึงนะครับ กดปุ่ม option ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม enter นะครับ หรือ alternate ค้างไว้แล้ว enter นะครับ เอาละในเคสนี้นะครับ มาดูกันต่อนะ โอเคครับ คราวนี้เราก็มาดูวิธีการลิงก์นะครับ หรือกระบวนการ bind widget ซึ่งผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่ากระบวนการ bind widget ก็คือกระบวนการในการลิงก์ตัวแปรกับ user interface ที่ประกาศไว้ในตัว Android Manifest เอ้ยโทษทีไว้ในตัว layout นะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตเขียนคอมเมนต์แล้วกันเพื่อเห็นภาพนะครับ ก็คือการลิงก์นะครับ ถูกปะลิงก์เอา variable แล้วกันนะครับ with นะครับ with กับอะไร with and user แล้วกันนะครับ interface ที่ทำการละ declare นะครับ in layout นะครับ ไฟล์ layout อ่ะง่ายๆคือ layout file นะครับ dot xml เขียนอย่างนี้กันนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะเริ่มประกาศตัวแปรว่าตัวแปรผมชื่อว่า text view นะครับนะครับ ตัวแปรควรขึ้นต้นด้วยตัวเล็กนะครับ อาจจะมี m นำหน้าเพื่อเป็นการบ่งบอกว่ามันเป็นตัวแปร member class นะครับ ถัดมาก็คือใส่ตัว class ที่เราจะทำการ convert เนื่องจากเราจะใช้ method ที่ชื่อว่า find view by id นะครับ r id กระบวนการนี้ก็ค่อนข้างตายตัวนะครับ คือเราต้องการจะ bind widget หรือทำการลิงก์กับ user interface ประเภทไหนนะครับ เราต้องการลิงก์กับตัว text view ตรงนี้ก็ต้องเป็นคำว่า text view นะครับ ที่เหลือก็คือใส่ตัว r นะครับ id แล้วก็ตามด้วย id ที่เราประกาศในไฟล์ตะกี้นี้ ก็เราประกาศว่าอะไรครับ text view ธรรมดาถูกต้องไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น text view ธรรมดา ก็พิมพ์เข้าไป มันก็จะเห็นว่ามันเจอนะครับ ส่วนตรงนี้เนื่องจากตัวแปรนี้เลยไม่มีการสร้างก็อะไรครับ alternate enter นะครับ แล้วก็ create ในเบื้องต้นผม create ได้ สอง แบบนะครับ แบบ local แบบ field ถ้าเป็น local ก็คือประกาศภายในนี้เลยนะครับ ผมเริ่มเป็นแบบ local นะ ครับปุ๊บ มันก็จะประกาศแบบนี้ขึ้นมาให้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือตัวแปรนี้ก็จะมองเห็นได้เฉพาะภายใน method ตัวนี้ ดังนั้นผมจึงไม่ต้องการนะครับ ผมต้องการแบบเป็นระดับ member มากกว่า นั้นก็ alternate นะครับ แล้วก็ create field นะครับ ตรงนี้เข้าไป เพื่อจะได้มองเห็นจากที่อื่นได้นะครับ เอาละผม bind widget เรียบร้อยแล้ว ผมจะลองสร้าง method หนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ต้องละ พอดีกว่า ผมจะลองทำการเปลี่ยนแปลงค่ามันแล้วกันนะครับ ผมเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้ เนื่องจากผม bind widget เสร็จละนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ set text เข้าไปนะครับ ใส่ข้อความเข้าไป สมมติผมใส่เป็นคำว่า code mobile นะครับ com แล้วกัน เอาละผมจะลองรันมันดูนะครับ ก็คุณกดรันเลยก็ได้ หรือจะ build ดูก่อนก็ได้นะครับ ในเคสนี้ผมคิดว่าผมจะเลือกที่จะรันมันเลยแหละ เพราะว่าก่อนมันจะรันก็คงต้อง build อยู่ดีนะครับ ผมก็รันเลยนะครับ อันนี้ก็มาดูกันว่ามันขึ้นมาไหมนะครับ ตายไหม ก็มาละนะครับ codemobiles dot com นะครับ ก็สรุปนะครับในวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมพาคุณมาดูเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ อ่าก็ผมพาคุณมาดูเรื่องของ Android Manifest ก่อนนะครับ ว่าเป็นไฟล์ที่เอาไว้ทำการกำหนดคุณสมบัติของแอปเรานะครับแต่จริงๆแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมันมากใช่ไหมพูดสักนิดหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างเช่นคุณจะเห็นตรงนี้ นี่คือชื่อ title ของแอปเรา เห็นไหม คุณสามารถที่จะทำการเปลี่ยนแปลงชื่อ title ของหน้าจอนี้ได้นะครับเท่าที่ไม่ใช่ของแอปเราของหน้าจอนี้ ปัญหาคือคุณจะเปลี่ยนที่ไหนล่ะ ในเคสนี้คุณจะเห็นแท็กที่ชื่อว่า activity นะครับโปรดสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่า label ด้วย นี่จะเห็นว่าคือชื่อนะครับ เอาล่ะ มันเป็นการอ้างชื่อจากไฟล์ตัวหนึ่งที่อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ values นะครับ ชื่อว่า string ในเคสนี้ผมจะเล่น hard code เข้าไปแล้วกัน hard code คือการพิมพ์สดเมื่อผมพิมพ์พิมพ์คำว่า main page แล้วกัน ผมเซฟนะครับ ผมขออนุญาตรันใหม่นะ ผมพยายามจะสื่อว่าไอ้ไฟล์ตัวเนี้ยเอาไว้ทำการกำหนดคุณสมบัติทั่วๆไปของแอปพลิเคชันของเรานะครับ ตัวอย่างเช่น ชื่อของหน้าจอแต่ละหน้าจอ เอาล่ะ ผมไปที่ Genymotion ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนจากธรรมดาเป็น main page ละ คราวนี้ผมจะลองยกตัวอย่างตัวอย่างเช่น ผมไม่ชอบไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ก็เรียก action bar นะครับ บางทีมันเปลืองพื้นที่หน้าจอ ผมสามารถซ่อนมันได้ ไปซ่อนที่ไหนล่ะนะครับ ก็ต้องทำการกระทำที่ตัว activity ซะ วิธีการนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าส่วนที่ว่าธีม อันนี้คือธีมของแอป ทั้งหมดเลยนะครับพูดง่ายๆภายใต้เนี่ยอาจจะมีหลายหน้าจอนะครับ ภายใต้ภายใต้แอปพลิเคชันอาจจะมีหลาย activity หลายหน้าจอ ทุกทุกหน้าจอเนี่ยใช้ธีมร่วมกันหมด แต่ถ้าเกิดบางครั้งคุณต้องการจะ override หรือบังคับว่าหน้าจอเนี่ยใช้ธีมหนึ่งคุณสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือใช้คำว่ารู้สึกจะ style นะครับ ธีม style ธีมแล้วทีครับ แล้วก็ add Android แล้วก็จะพิมพ์เป็นคำว่า style นะครับ แล้วก็เลือกธีมแบบที่ไม่มี action bar ในเคสนี้ก็จะมี hint ที่ชื่อว่า no action bar เอาล่ะ ผมจะขออนุญาตรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ดูผลลัพธ์ซิว่าเมื่อคุณรันขึ้นมา มันจะมี action bar หรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่า action bar หายไปละ เอาล่ะ ผมน่าจะพอวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ โครงสร้างนะครับ manifest class ที่สับมาจาก activity เอาไว้ใส่ source code นะครับ แล้วก็ layout นะครับของหน้าจอนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเสริมเนื้อหาเพิ่มในวิดีโอตอนถัดไปแล้วกัน ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับ โอเค นี้คุณสามารถอขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ